สวัสดีครับ ชาว ไผ่ครับบงหวานทุกท่านนะครับ วันนี้ท่านอาจารย์เปียนะครับ ได้มาเยี่ยมชมที่ กับที่สวนนะครับ ท่านได้นำ พันธุ์ไผ่มาแจกด้วยครับ ก็ขอบคุณมากครับ ท่านอาจารย์มีอะไรจะ แนะนำให้กับชาวสวนไหมครับ ที่เกี่ยวกับ ต้องการที่จะปลูกไผ่อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เป็นไผ่ที่ให้หน่อที่ทานอร่อยนะครับ ใช้เวลาปรุงอาหารสั้นๆ 5-10 นาทีก็ทานได้นะครับ น้ำจะไม่เปลี่ยนสีนะครับ ทานแล้วสุขภาพแข็งแรง ถ้าจะปลูกก็แนะนำให้ปลูกเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 นะครับ เบอร์ 9 เขาจะให้หน่อดกหน่อใหญ่ ผลผลิตต่อไร่สูงมาก เราทำเนี่ยใช้เวลาแค่ 8-9 เดือนเก็บหน่อได้คุ้มที่สุดครับ
โอ้ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เปียนะครับ ที่ท่านได้มาเป็น ผู้ให้คำแนะนำกับเราครับสวนเรานะครับ ขอขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ สวัสดีครับ